หนึ่งสองสี่สามสี่ห้า คุณโยมบัณฑิตนะครับ ลูกชายของดรสุนันทาลีเลิศพันธ์นะครับ ตัดผมใหม่นี่แทบจำไม่ได้เลยนะครับ ทรงผมพิเศษนะครับ เคยไปกราบพระเดชพระคุณหลวงตาที่วัดหลายครั้งนะครับ ดูแลกิจการงานช่วย คุณโยมดรสุนันทาลีเลิศพันธ์นะครับ ฉันภัตตาหารเช้าก่อนนะครับค่อยจะได้เดินทางไป นู่นนะครับ บริษัท ซี พี โอ นู่นนะครับ สาธุสาธุ
นี่สบายดีนะ
สบายดีสบายดี คิดถึงเอ๊ะผอมลงดินี่
ไม่พร้อม
ลดน้ำหนักลงบ่เนาะ
มันเยอะขึ้นขึ้นลงลง
ขึ้นขึ้นลงลงนิดหน่อยเนาะ
แต่ว่ามันยังไม่ เยอะมากนะครับ
สาธุสาธุสาธุ นะครับ ห้องพักของ คุณโยมดรสุนันทาลีเลิศพันธ์นะครับนี่ ทำวัดสวดมนต์ก็ตรงนี้นะครับนี่ ตอนเช้าตอนเย็นนะครับ
เดี๋ยวพระอาจารย์นั่งรอตรงนี้สักหน่อยเนาะ
ฮะ
อาหารยังไม่ค่อยเรียบร้อยยังไม่ค่อยสุกค่ะ
แค่ข้าวอยู่
ข้าวติ
ยานยาน ทำตีขา
ข้างนู่นนะ
เออบอกยานยมแม่ล่ะ
บอบอต้องเปล่า
เออ
ค่ะนิมนต์ขึ้นตีไปนั่งให้ท่านนั่ง
พอดีมาจินมันมาฝังเข็มเพิ่มให้
ค่ะ
นั่งตามสบายเลย
ค่ะค่ะ
นั่งใกล้ๆกัน นั่งมีโลด จังหันนั่งจังหัน
ครับผม
อืม
นอนหลับดีป่ะค่ะพระอาจารย์
นะ
นอนหลับดีป่ะค่ะพระอาจารย์
ยัง ท่านได้รับข่าวปานใด
โอ้
ตอนหัวค่ำนะ
ค่ะ
แต่ว่าตอน เมื่อคืนนี่หันพอสองทุ่มนะ
ค่ะ
ทั้งญาติโยมทั้งลูกศิษย์ลูกหามา สนทนาอย่างต่างๆกัน
โอ้ ค่ะ
ก็ แต่ว่าตอน เลิกมาแล้วก็รับดีโยมแม่
ค่ะค่ะ
อยู่วัดกับมันลักษณะนี้ ฟังออกอยู่จ้ะ
ก็ ได้นะครับ
เออ
เออ
สาธุ สาธุ
มนต์นั่งเลยเออ
เออ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
นั่งตามสบายโยมแม่นั่งทางเทิงก็ได้เด้อ
อันนี้เขายังแข็งแรงอยู่
ฮะ
ผู้นี้ยังแข็งแรงอยู่
อืมนั่งข้างบนนะโยมแม่
ค่ะ
คือสูงแท้
นั่งได้ไม่ผิด พระพุทธเจ้าพระองค์แสดงไว้นะนะ บางครั้งบางคราวเนี่ย โยมจะนั่งสูงกว่าถ้าจำเป็น
อืม
ก็ไม่ผิด
อืม
พระองค์แสดงไว้หมดทุกอย่าง พระผู้น้อยผู้ใหญ่ก็ตามถ้าผู้น้อยน่ะ ไม่สบายหรือป่วยอะไรต่างๆนั่งสูง พระผู้ใหญ่นั่งต่ำอันนี้ก็ไม่ผิด
อืม
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือพระพุทธเจ้าแสดงไว้
ค่ะ
ตามเหตุ
อืม
<laughs> เนาะ เมื่อคืนก็เลยได้คุยกันหลายอย่าง
อ๋อกับลูกศิษย์ที่มา
อืม
อ๋อ
ทั้งญาติทั้งโยมทั้งอย่างต่างๆมากกับสนทนาปราศัยธรรมะ
ค่ะค่ะ อ๋อ
อย่างหมอจีนเขาก็มาฝังเข็มให้โยมแม่
ค่ะ อาจารย์ได้ไปฉีดสเต็มเซลล์อีหยังบ่ตอนนี้
ใส่ก่อน
ไปฉีดโบท็อกซ์อีหยังบ่
อันนี้บ่
สเต็มเซลล์
ฮะ
ฉีดโบท็อกซ์
โบท็อกซ์ยังบ่ทันได้ฉีด
เออ
หมอเพิ่นจะฉีดให้อยู่แต่ว่าหลวงตายังบ่ทันได้ฉีด
อันเพิ่น ศรีนครินทร์เพิ่นฉีดให้โดนแล้วโยมแม่
ค่ะ
อืม
หลายเดือนแล้ว
อ๋อ
มันก็เลยยิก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 
รู้สึกว่า มันจะอยู่ได้เจ็ดแปดเดือนหรือหกเดือนนี่นะ
อืม
เนาะค่ะ ด้วยโรคภัยไข้เจ็บเป็นหมดทุกคน
อืม
อาจารย์หัวเข่ายังบ่เป็นเนาะยังดีอยู่หัวเข่า
ก็ไข้ขึ้นมาหน่อยนึงแหม
ค่ะ
แต่ว่าก็ใส่ อาหารไว้
อืม
ใส่รัดหัวเข่าไว้กันไว้นะ
อืม
เมื่อดูแลมันแน่ก็มันก็พออยู่โยมแม่
ค่ะค่ะ
แต่ก่อนใส่มันอย่างเดียว
อ๋อ
บ่ค่อยได้ดูแลมัน
ค่ะ
จนเกือบมันพัง
อืม
ครับ
จึงได้ดูแล
ถ้าดูแลตั้งแต่นู้นเนาะมันก็สิดีอยู่
<laughs> มันก็จริง
ค่ะ ค่ะค่ะ
มัน
พูดนี่ค่ะ อาจารย์ผู้นี้เพิ่นเป็นพยาบาล เพิ่นเป็นพยาบาล
อืม
แล้วเพิ่นก็เฮ็ดน้ำหมัก น้ำหมักที่ว่าของป้าเชงน่ะ มีเห็ดกี่อย่างเอา
สมอลูกยอมะขามป้อมบอระเพ็ดลิ้นจี่ลำไย
อธิบาย ค่ะ
อ่ะ
โยมกินตอนนี้รู้สึกว่าคอดีขึ้นได้บ่ไอปานใดเด้
อืม
ค่ะ แล้วมันก็เสริมสร้างร่างกาย
อืม
ให้ดี เออ พระอาจารย์ลองไปกินดูเบิ่งบ่ เออ
เอามาให้แม่ไว้นานแล้วล่ะตอนนี้เหลือสาม
ค่ะ
มัน
ขวด
ค่ะ
ผมไปได้นะ
ที่ป้าเจ๋งเขาขายพันหนึ่งขวดเล็กๆอ่ะ
<laughs> มันเอาเอาไปบ่ได้
เขาขายขวดเล็กๆพันหนึ่ง
ขวด
อืม
ค่ะ
สิบห้าซีซี
สิบห้าซีซีคันไอนะ
ที่
เป่า
โอ้
ปิดไป
อ๋อ
อืมอืมอืม
มันจะเฮ็ดให้
ที่ที่แกขายดังๆนั่นแหละ
โล่ง
ทีนี้หมักตามป้าเขา
อืม
สิบสองปีแล้ว
ไปเรียนสูตรมา
ค่ะ
ไปเรียนสูตรมาเนาะ
อ๋อตอนนั้นเขาติดจานดำแล้วเขาเขาสอนทางจานดำโยมก็หมัก
เคยดูอยู่เมื่อก่อนนานแล้วล่ะ
หมักตาม
เคยดูอยู่เมื่อก่อนเขาทำนะ
นาน ค่ะเขาก็ดังทำกันทั่วแหละตอนหลังๆก็ซาที่ที่มีเรื่องคนตาบอดนะนะ
ค่ะ
ใช่
เพราะว่าคนนั้นจะบอดอยู่แล้วจะเคลมเงินแกเรื่องของเรื่องที่แกต้องไปติดคุกอะ
เออ เออ
เคลมเงิน